สวีดัสสวัสดีพบกับช่างยูเช่นเคยนะครับมาวันนี้ก็มาดูค่ายของ Mazda นะครับผมนะเป็น Mazda สอง skyactiv เครื่องเบนซินหรือแก๊สโซลีนนะครับปี สองพันสิบหก เครื่อง หนึ่งจุดสาม นะครับก็เข้ามาด้วยอาการนะฮะลูกค้าแจ้งว่าน้ำยาหายในระบบนะครับ ตรวจเช็คเบื้องต้นนะครับ พบจุดรั่วนะฮะ อ่าบริเวณตู้แอร์นะฮะหรือว่าคอยล์เย็น สอบถามประวัติลูกค้าเพิ่งที่จะไปเปลี่ยนอ่า แผงคอนเดนเซอร์มาได้ประมาณหนึ่งอาทิตย์นะครับผมนะ แล้วก็แอร์ก็กลับมาไม่เย็นเหมือนเดิมก็กลับเข้าไปให้ร้านเดิมตรวจเช็คนะครับเขาแจ้งว่าน้ำยาหายนะครับก็ ต้องจอดไว้สามวันนะครับ ซึ่งลูกค้า ไม่มีเวลาขนาดนั้น แล้วก็ช่างงานที่ร้านเขาเยอะนะครับ ก็เลยหาข้อมูลมาจาก อินเทอร์เน็ตนะครับ ก็มาเจอร้านยูออโต้แอร์นะครับ ก็ติดตามมาจาก YouTube นะครับ ลูกค้าขับรถมาจากสมุทรปราการนะครับ ก็มาไกลมากนะครับ ก็ เคสนี้ก็ได้ทำการตรวจเช็คแล้วนะครับ พบจุดรั่วที่บริเวณตู้แอร์นะครับ ก็ให้ดูครับคอมเพรสเซอร์มีเสียงดังครับ เดี๋ยวเราไปดู คราบน้ำมันคอมนะฮะให้ดู เขียวเลยนะ บริเวณท่อน้ำทิ้ง ให้ดูบริเวณท่อน้ำทิ้งนะครับ เขียวนะครับให้ดู เขียวเนาะ ก็คือรั่วแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของสแกนเนอร์นะ สแกนเนอร์นะครับ ตรวจเช็คดูค่าเบื้องต้นให้ลูกค้านะครับ ก็ขึ้นอยู่หลายหัวข้อด้วยกัน เบื้องต้นเราก็จะกดเคลียร์กันไปก่อนเหมือนเดิมนะครับ อ่ะโอเค กดเคลียร์กันไปก่อน นี้ก็หลังจากที่ทำการสแกนตรวจเช็คภายในกล่อง อี ซี ยู นะครับ ก็ เหลือ บี ซี เอ็ม นะครับ ก็เป็นการกำหนดค่ากลางนะครับ อันนี้นะครับ โอเค ก็เราจะมาดูในส่วนของความแรงลมกันนะครับ สักครู่หนึ่ง มาดูความแรงลมก่อนแก้ไขนะครับ อยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ปรับความลมความแรงลม speed สุดนะครับ เทอร์โมสุดนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูอุณหภูมิกันนะครับ ว่าได้กี่องศาครับตอนนี้ อุณหภูมิที่ทำได้ก่อนแก้ไข สามสิบจุดห้า องศาเซลเซียสครับ อุณหภูมิภายนอก สามสิบห้า จุดหนึ่ง องศาเซลเซียสครับ รถผ่านการใช้งานมาแล้ว สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพันห้าร้อยสามสิบแปด กิโลเมตรครับผม อันนี้ก็ โอเค ก็เก็บข้อมูลเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวช่างยูจะทำการถอดรื้อตู้แอร์นะครับ มาเช็ครั่วนะโอเคครับ ขอตัวทำงานก็ติดตามชมนะครับ เราจะรื้อแบบไม่ยกคอนโซลเหมือนเดิมนะครับ โอเคครับ ค่าเกจก่อนแก้ไขครับ ด้าน suction ยี่สิบแปด พี เอส ไอ ครับ high side หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ พี เอส ไอ นะครับ คอมเพรสเซอร์มีเสียงดังนะครับ เดี๋ยวเราจะไปรื้อตู้แอร์กันนะครับ ผมก็ติดตามชมนะครับ ถอดกล่อง blower ออกมาเรียบร้อยนะครับ ก็ให้ดูฝุ่นเยอะนะครับ เยอะมากนะครับ โอเคครับ ติดตามชมครับ อันนี้ก็เป็นขั้นตอนการรื้อนะครับ ก็แกะคอนโซลกลางออกมาเรียบร้อยนะครับ ภาพโดยรวมก็จะประมาณนี้นะครับ มาติดตามชมขั้นตอนต่อไปครับ ก็ช่างยูทำการถอดตู้แอร์ออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดู อ่า รั่วนะครับ ชัดเจนแรงเลยนะครับเนี่ย เดี๋ยวจะอัดลมให้ดูนะครับว่ารั่วกี่จุด โอเคครับ เดี๋ยวช่างยูจะยกตู้ออกมาแป๊บหนึ่งนะครับ ขออนุญาตใช้ มือเดียวเนาะ ถ่ายด้วยมือหนึ่งนะครับ ประมาณนี้ ออกมาดูแนวทางการรื้อนะครับ นี่นะครับ นี่นะ ก็จะประมาณนี้ นี่ คอนโซลก็ ยังคงอยู่นะครับ อ่า การรื้อนะครับ ฝุ่นเยอะ เดี๋ยวจะทำความสะอาดให้ลูกค้านะครับ แล้วก็ เราไปดูจุดที่รั่วซึมนะครับนี่ จุดรั่วก็จะเป็นมุมล่างนะฮะ แต่ว่าจากจุดที่ไหลก็จะเป็นมุมบนนะครับ ที่ไหลลงมาด้านล่างนะครับ มุมนี้จะเป็นมุมบนนะ ล่างก็จะมานี่ อ่า อันนี้นะครับ นะครับ รั่วแรงนะครับ เป็น อ่า คราบน้ำมันคอมเพรสเซอร์นะครับ ก่อนลงท่อน้ำทิ้งนะครับ ก็ไหลออกมา สามารถตรวจเช็คได้เบื้องต้นจากท่อน้ำทิ้งนะ อ่า โอเค มาดูขั้นตอนการอัดลมเช็ครั่วนะครับ โดยอัดลมเช็ครั่วไปที่ สองร้อยห้าสิบ พี เอส ไอ ครับ ก็จุดรั่วใหญ่จะมี มีทั้งมุมบนและมุมล่างนะครับ อันนี้เป็นมุมบนนะครับ อ่า หนึ่งจุดนะครับ อันนี้มุมล่างอีกหนึ่งจุดครับ มุมล่างที่รั่วเล็กไม่แรงก็จุดนี้ครับ แล้วก็มุมบนที่รั่วไม่แรงก็จุดนี้ครับ มาให้ดูใกล้ๆนะฮะ ก็จะมีอยู่นี่นะฮะ ทั้งหมดสี่จุดนะครับ อ่า โอเคครับ จะได้แจ้งลูกค้าเปลี่ยนครับผม สวีดัสสวัสดีพบกับช่างยูเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็วันที่สามสิบเอ็ดเดือนแปดปีหกหกนะครับ เรามาดูค่ายของอ่า Mazda นะครับรถคันนี้เป็น Mazda สอง Skyactiv เครื่องเบนซินปี สองพันสิบหก เครื่อง หนึ่งจุดสาม ครับ ไปดูกันเลย รถคันนี้นะเข้ามาด้วยอาการน้ำยาในระบบหายนะครับ ก็ลูกค้าเพิ่งจะไปเปลี่ยนแผงคอนเดนเซอร์มาได้หนึ่งอาทิตย์นะครับ หลังจากนั้นก็ไม่เย็นนะครับ สอบถามประวัตินะเคยเปลี่ยนแผงมาเป็นใบที่สามแล้ว ก็ ในตลอดระยะเวลาที่ใช้รถมาเนาะอ่าแต่เคสนี้ก็ลูกค้าล่าสุดใบที่สามเพิ่งไปเปลี่ยนมาได้หนึ่งอาทิตย์นะฮะ ก็เลขไมล์ก็สองแสนนะฮะ ก็ไปดูจุดรั่วกันเลย จุดรั่วจะมีด้วยกันทั้งหมดอ่าสี่จุดนะครับ โดยจุดเล็กตอนนี้คือแรงดันเริ่มน้อยแล้ว จะรั่วเบานะฮะ เนี่ยจุดนี้จุดที่หนึ่งนะฮะ จุดนี้จุดที่สองครับ จุดนี้จะเป็นจุดที่สามครับ จุดนี้จะเป็นจุดที่สี่นะครับ ก็ทั้งหมดสี่แผลนะครับเคสนี้ ก็เดี๋ยวเราไปดูอะไหล่ที่จะทำการเปลี่ยนครับ อะไหล่ที่จะทำการเปลี่ยนครับเคสนี้ก็ลูกค้าเลือกใช้เป็นอะไหล่เทียบนะครับ แนะนำเป็นยี่ห้อ Custom ที่ช่างยูใช้แล้วมั่นใจนะฮะ ก็แนะนำเปลี่ยน Expansion Valve นะครับ เป็นอะไหล่แท้นะฮะ กรองแอร์เป็นของ Protect นะครับพรีเมียมนะครับ อ่า ก็แนะนำเปลี่ยนโอริงตามจุดข้อต่อที่ถอดครับ ส่วนคอมเพรสเซอร์นะช่างยูจะทำการถอดออกมาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันคอมให้ลูกค้านะครับ ส่วนชิ้นส่วนอ่าคอนโซลนะฮะก็จะทำการเช็ดล้างทำความสะอาดให้ลูกค้านะครับ ฝากร้านด้วยนะครับยูออโต้แอร์ครับ ชิ้นส่วนคอนโซลนะฮะที่ทำการถอดออกมาก็ทำการ ล้างทำความสะอาดให้อยู่นะครับ อันนี้ก็ตากแดดไว้นะครับ เดี๋ยวจะทำการเป่านะครับ แล้วก็จะไปเรียงให้ดูนะครับ หลังจากที่ แห้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก่อนล้าง blower หลังล้าง blower นะครับ เอาละสะอาดนะครับ ครับผมก็มาดูชิ้นส่วนคอนโซลนะที่ช่างยูทำการล้างทำความสะอาดให้ลูกค้าเสร็จเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพโดยรวมเลยนะครับ ก็ล้างทำความสะอาดให้ทุกชิ้นเลยนะครับอ่า ทุกชิ้นเลยนะ อ่าก็ ไปดูนะฮะอะไหล่ที่ลูกค้าเลือกใช้นะครับ ก็ตู้แอร์ลูกค้าเลือกใช้เป็นอะไหล่เทียบนะครับ เป็นยี่ห้อ Custom นะครับ ไม่มีขาย ใน Shopee Lazada เนื้องานสวยเลยนะครับเนี่ย ตำแหน่งทิศทางท่อเป๊ะนะครับ ไม่ต้องดัดไม่ต้องแปลงอะไรนะ อ่ากรองแอร์นะฮะ เนื่องจากของเดิมตันสกปรกนะครับ กรองแอร์เป็นของ Protect นะครับ ป้องกัน พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับ คุณภาพ Expansion Valve แนะนำลูกค้าเป็นอะไหล่แท้นะครับผมตรงรุ่นเลย โอริงเปลี่ยนโอริงตามจุดข้อต่อที่ถอดครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันคอมเพรสเซอร์นะครับ เดี๋ยวช่างยูจะทำการถอดคอมเพรสเซอร์ออกมาเพื่อที่จะเปลี่ยนน้ำมันคอมเพรสเซอร์เดี๋ยวทั้งหมดนี้จะทำการประกอบให้ลูกค้านะครับ ให้ดูนะครับ ล้าง ทำความสะอาดให้นะครับ แล้วก็หลังล้างเสร็จก็ลงน้ำยาให้นะครับ ขั้นตอนการ เป่าฝุ่นภายในห้องโดยสารนะครับเดี๋ยวจะทำการเป่าฝุ่นให้ลูกค้านะเห็นไหมครับว่า ฝุ่นเกาะบริเวณ พรมนะครับค่อนข้างเยอะนะครับ โดยรวมนะครับดู อันนี้ก็ทำการลงน้ำยาไปนะครับเดี๋ยวจะทำการเช็ดทำความสะอาดคอนโซลให้นะเนี่ย อ่าเงานะครับเงา อ่านี่ก็หลังจากทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับคอนโซลก็จะสะอาดแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะ ยกตู้มาใส่นะครับ ตู้แอร์เดิมจะเป็นตรงนี้นะครับใบล่างนะครับตู้แอร์ใหม่จะเป็นตรงนี้นะครับอ่าสีต่างกันนะครับขาวสะอาดต่างกันนะครับ ขั้นตอนการประกอบตู้แอร์ครับ อ่าอันนี้ตู้แอร์ทำการ อันนี้ใส่เรียบร้อยครับเดี๋ยวเราจะยกใส่คอนโซลกันนะครับโอเคครับผม อ่านี่ก็ช่างยูทำการใส่ตู้แอร์เข้าไปเรียบร้อยนะครับขั้นตอนการประกอบนะครับ งั้นก็จะใส่กล่อง blower เข้าไปนะครับผม ดูฝุ่นนะหลังจากที่ ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เปลี่ยนกรองแอร์ครับ ติดตั้งกรองแอร์เรียบร้อยครับ งานประกอบตู้แอร์ภายในรถก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะก็ หลังจากเช็ดทำความสะอาดก็จะประมาณนี้นะครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันคอมเพรสเซอร์ครับ ของเดิมก็แทบจะไม่เหลือนะครับเนื่องจากรั่วแรงมากนะครับทำให้น้ำมันคอมเพรสเซอร์ปนออกมานะฮะอันนี้ก็ทำการไล่แล้ว ไล่ให้ ไล่น้ำมันคอมให้ใหม่นะครับ ขั้นตอนการแวคคัมทำสูญญากาศนะครับก่อนที่จะเติมน้ำยาแอร์หลังจากที่ทำการ รื้อตู้แอร์นะครับหลังจากประกอบเสร็จก็จะมีโค้ดขึ้นโชว์อยู่นะฮะก่อนส่วน บี เอ ซี ก็ขึ้นโค้ดเดิมนะครับ การกำหนดค่ากลางนะครับส่วน พี ซี เอ็ม ที่เพิ่มมาก็คือ เอ ซี นะฮะ Pressure Sensor A ก็คือ Circuit Low ก็คือ แรงดันน้ำยาต่ำนั่นเองนะครับเราก็เพราะว่ามันไม่มีน้ำยาเนาะอันนี้ก็ช่างยูได้ทำการเติมน้ำยาเรียบร้อยนะฮะเดี๋ยวจะทำการเคลียร์นะครับ อ่าก็ขึ้นโมดูลควบคุมร่างกายเหมือนเดิมนะครับ การกำหนดค่ากลางนะครับ ไม่อันนี้ก็มาสด้าก็ส่วนใหญ่ก็จะเจอนะครับนี่ก็ไม่เป็นไรเนาะประมาณนี้ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะไปเติมน้ำยากัน ขั้นตอนการเติมยาแอร์รถคันนี้เติมยาแอร์เป็นของไอเบิร์กเจ็ดดาวซูเปอร์คาร์ครับด้วยเครื่องชั่งมาตรฐานนะครับ เติมตรงตามสเปคนะครับผม มาดูความแรงลมนะฮะหลังจากที่ทำการแก้ไขนะครับอยู่ที่ สามสิบแปดจุดสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ถือว่าแรงกันเลยทีเดียวนี่ปรับสุดนะฮะ เห็นนะฝ้าเกาะนะฮะนี่เดี๋ยวช่างจะทำการอบโอโซนนะครับ ขั้นตอนการอบโอโซนฆ่าเชื้อโรคภายในห้องโดยสารครับเดี๋ยวเราจะให้เขาอบอยู่สักครู่หนึ่งครับ นะครับ เดี๋ยวเราไปดูในห้องโดยสารกันนะครับผม อ่านี่ก็จะประมาณนี้เลยนะครับอ่าควันออกโอเคครับ ส่งงานครับ มาดูค่าเกจนะครับ หลังจากที่ปรับปรุงแก้ไขนะครับ จุดที่รั่วนะครับ ก็ ด้าน suction ครับ ยี่สิบห้า พี เอส ไอ ครับ high side หนึ่งร้อยหกสิบห้า พี เอส ไอ นะครับ การระบายดีเยี่ยมนะครับมานี่ก็วัดจากท่อแรงดันสูงสุดนะครับ น้ำไม่ได้ฉีดอะไรนะครับมา ก็ไปดูอุณหภูมิหน้าตู้แอร์กันนะครับว่าได้เท่าไหร่นะฮะ ก็ความเย็น หน้าตู้แอร์ตอนนี้ก็สักครู่หนึ่งครับเมื่อกี้แอร์ตัดนะครับ ก็อยู่ที่ ตัวนี้นะครับ ลงไว้ที่ สี่ องศานะครับผม อ่าอุณหภูมิน้ำ แปดสิบสี่ อุณหภูมิในห้องโดยสารนะฮะ ยี่สิบสอง องศานะครับ อุณหภูมิภายนอก ยี่สิบเก้าจุดห้า องศานะครับผม อ่า มาดูความเย็นนะฮะที่ทำได้นะฮะตอนนี้ อ่า ลงมาที่ เจ็ดจุดเก้า องศาเซลเซียสนะครับผมอ่าอันนี้ก็เรียบร้อยนะครับ อุณหภูมิภายนอก ยี่สิบแปดจุดเก้า องศานะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ขอบคุณลูกค้าจากสมุทรปราการนะครับที่อดทนรอนะ <laughs> ก็ลูกค้าก็มามามาไกลมากนะครับ ก็ ก็ขอบคุณจริงๆนะครับ ขอบคุณจริงๆนะจากใจนะครับนี่ก็คืนความเย็นนะครับเย็นนะครับเย็นนะโอเค ก็สำหรับใครที่มีปัญหานะครับที่ใช้ Mazda สอง skyactiv นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องดีเซลหรือเบนซินครับ ติดต่อสอบถามช่างยูได้เลยนะครับ เบอร์ ศูนย์ หก สาม เจ็ด สี่ สอง ศูนย์ ศูนย์ หก เก้า ครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับผู้ใช้รถอ่า Mazda สอง skyactiv นะครับสำหรับคลิปนี้ช่างยูก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกด Subscribe นะครับ กดไลค์ กดแชร์นะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างยูครับทำคลิปดีๆต่อไปสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ ส่งงานครับ ขอบคุณลูกค้าจากสมุทรปราการมากครับผม อันนี้ก็เรียบร้อยครับกำลังเดินทางกลับขอให้ลูกค้าเดินทางปลอดภัยครับ